ลูกค้าเสนอมาว่าอยากจะซื้อนะครับ แต่ว่ายังไม่จ่ายตังค์เก็บเงินไม่ได้เลย ต้องเลิกไปนะฮะเอาเครื่องคัดไปขายขายรถขายบ้าน ขายหมดเลยแล้วไม่เหลืออะไรเลย เราขายถูกเราก็ยังมีถูกกว่านะครับ เราวางแผนก่อนเพื่อจะกระชับแนวความคิดให้มันไปสู่เป้าหมายนะฮะถ้าคุณอยากจะเป็นนักธุรกิจ หรืออยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเกษตรนะครับ ฝากไว้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาไข่ไก่ผมวัดนะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าพ่อเลี้ยงก็ได้นะครับ ถ้าเริ่มทำธุรกิจต้องระมัดระวังสิ่งนี้ถ้าไม่อยากธุรกิจเจ๊งครับเดี๋ยวจะแชร์เลยนะครับว่ามีความผิดพลาดเรื่องอะไรแต่ทำให้ธุรกิจมีปัญหาคือเรื่องของการขายเชื่อนะฮะผมทำธุรกิจขายปุ๋ยช่วงแรกๆนะฮะผมก็อยากจะให้ได้ยอด อยากจะขายสินค้าเยอะๆไวๆนะครับ ลูกค้าเสนอมาว่าอยากจะซื้อนะครับ แต่ว่ายังไม่จ่ายตังค์ขอผ่านไปสักเดือนนึงแล้วค่อยจ่ายก็ได้นะฮะผมมองเห็นว่ามันได้ราคาเราก็ขอราคาแพงขึ้นอีกสัก 10% ได้ไหมลูกค้าบอกดีเลยดีเลยอะไรเงี้ยผมก็อ่ะงั้นผมส่งของให้เลยนะ ผ่านไปเดือนหนึ่งก็ยังเก็บตังค์ไม่ได้นะฮะได้ราคาจริงนะฮะแต่เก็บตังค์ไม่ได้นะฮะมันเก็บตังค์ไม่ได้ เราก็ไม่มีตังค์เอาไปหมุนเวียนใช้ในธุรกิจนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะครับ โดยเฉพาะสินค้าเกษตรนะฮะผมจะเล่าเคสตัวอย่างของลูกค้าของผมคนหนึ่งครับ คุณเอกนะครับ คุณเอกเริ่มขายไข่กับผมนะฮะตั้งแต่มีไข่อยู่ประมาณสัก100แผงนะครับเขาเป็นพนักงานประจำก็มาเริ่มซื้อไข่ที่ฟาร์ม100แผงแล้วไปจำหน่ายต่อครับปรากฏว่าขายดีมากแซงหน้างานประจำไปแล้วเขาก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำนะฮะแล้วก็เอารถเนี่ยเข้าไฟแนนซ์นะครับแล้วก็ตังมาซื้อเครื่องคัดไข่มาลงขายไข่อย่างเป็นหน้าเป็นตาอย่างดีเลยฮะเป็นลูกค้าที่ขายไข่ดี อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าผมไปติดต่อที่ร้านเบเกอรี่ซึ่งเขาดีมากเป็นโรงงานใหญ่เลย แล้วก็ได้ราคาด้วยกำไรแผงละ 20 บาท แต่ว่าเขาขอเครดิต 15 วัน ผมบอกเฮ้ยคุณเอกจะดีเหรอ คุณเอกบอกว่าได้เฮียไม่มีปัญหาดูดีมากเลยเขาเป็นโรงงานดูดีมีมาตรฐานเจ้าของอยู่ไต้หวัน อ่ะงั้นส่งก็ส่งคุณเอกก็เลยเอาบ้านไปจำนองนะฮะเอาตังมาเพื่อจะซื้อไข่ไปส่งตรงโรงงานนี้ฮะปรากฏว่าส่งไปเดือนหนึ่ง45 วันแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นว่าโรงงานเขาอาจจะเกิดขาดสภาพคล่องจริงๆนะฮะคุณเอกเก็บเงินไม่ได้ เก็บเงินไม่ได้เลย ค่าที่จำนองมาต้องจ่ายแบงก์มาตังก็เก็บไม่ได้ขาดสภาพคล่องสุดท้ายคุณเอกก็ต้องเลิกไปนะฮะเอาเครื่องคัดไปขายขายรถขายบ้าน ขายหมดเลยแล้วไม่เหลืออะไรเลย สุดท้ายก็ต้องกลับไปทำงานประจำนะฮะก็เป็นเคสที่ผมบอกน่าเสียดายมาก โอเค ข้อที่2นะครับการขายถูกเพื่อชิงลูกค้านะครับ มีลูกค้าหลายคนแบบโอ้อยากจะเปิดตลาด ผมจะไปขายตลาดเนี้ยแหละ ผมจะเอาไข่ไป dump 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 นะครับเพื่อจะดึงลูกค้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าชนิดไหนเหมือนกันนะฮะผมว่าอย่าเอาราคาเข้าไปเล่นนะครับในธุรกิจหรือว่าในการขายนะฮะเพื่อจะดึงลูกค้านะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่า เราจะได้ลูกค้าที่เป็น price sensitive คือลูกค้าที่มองแต่เรื่องราคาถูกไม่ได้มองเรื่องของอย่างอื่นเลยไม่ได้มองเรื่องคุณภาพไม่ได้มองเรื่อง service และบริการนะฮะไม่ได้มองหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบมองเรื่องราคาถูกกว่า5บาท10บาทหรือว่า50สตางค์บาทนึงเนี่ยก็ไปแล้วนะครับกลายเป็นว่าเมื่อเราไปทุ่มดึงลูกค้ามาก็จะมีโอกาสที่ว่าเราขายถูกเราก็ยังมีถูกกว่านะครับลูกค้าเนี่ยจะเปลี่ยนใจง่ายเพราะว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่เขาไม่ loyalty ไม่ได้รักเราจริงๆฮะรักที่ราคาถูกนะฮะอันนี้ระมัดระวังเลยนะฮะอย่าให้กลายเป็นว่าเรามีแต่ลูกค้าที่มุ่งเรื่องราคาไม่ได้มองเรื่องคุณภาพนะครับอันนี้เป็นจุดเสี่ยงเลยครับข้อต่อไปนะครับเรื่องของการวางแผนนะฮะแต่เราก็พาแผนอันนี้เป็นเรื่องของผมเองเลยจริงๆนะฮะเมื่อตอนที่ซื้อที่นี่เลยฮะปราจีนบุรีฟาร์มเนี่ยแหละ <laughs> ผมก็มีข้อกำหนดไว้เลยว่าแผนผมเนี่ยจะต้องมีเจาะน้ำบาดาลได้นะฮะต้องทำประชาคมผ่านมีไฟมีถนนสาธารณะเข้ามีไฟเข้าจริงๆนะครับลงในโฉนดอย่างชัดเจนนะฮะพอไปซื้อเนี่ยผมเกิดถูกใจที่แปลงนั้นจริงๆนะฮะถูกใจมากทั้งเข้าทางออกจนลืมแผนเลยเจาะน้ำบาดาลผมก็เจาะแต่ผมไม่เทสน้ำ <laughs> ผมเจาะเห็นมีน้ำขึ้นผมก็โอเคแล้วมีถนนขับรถเข้าไปได้เนี่ยผมก็ไม่ไปดูในโฉนดจริงๆตามแผนที่เรากำหนดนะฮะว่ามันลงในโฉนดชัดเจนจริงๆหรือเปล่าเป็นถนนสาธารณะจริงๆหรือเปล่านะฮะเราก็ลืมแผนที่เราวางไว้ปรากฏว่าเราก็ตกลงซื้อที่แปลงนี้ฮะพอจะเอาเข้าจริงๆพอจะทำทางเข้าจริงๆพอจะเอาไฟฟ้าเข้าจริงๆกลายเป็นว่าไอ้ถนนที่เข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่ถนนสาธารณะมันก็เลยปักเสาไฟเข้าไปไม่ได้นะฮะมันก็ต้องไปแก้วิธีอื่นต้องไปหาทางสาธารณะทางอื่นเข้าซึ่งมันอ้อมมากไกลมากต้องเสียเงินเยอะมากนะฮะแล้วก็อีกเรื่องเครื่องน้ำบาดาลเนี่ยพอมาทำจริงๆมันไม่มีน้ำ เราต้องไปขุดบ่อขุดสระเพื่อจะสต็อกน้ำกลายเป็นว่าเราต้องเสียค่าขุดบ่อเสียพื้นที่ที่จะเอาไว้สร้างฟาร์มสร้างอะไรอีกโอ้โหเยอะแยะมากมายในเรื่องของแผนเนี่ยทำให้เราผิดแผนก็เกือบจะจบชีวิตนะฮะ <laughs> เกือบจะไม่สามารถลงทุนได้เลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าถ้าไม่มีสระไม่มีน้ำเราก็เลี้ยงไก่ไม่ได้นะฮะถ้าไม่มีถนนสาธารณะเข้ามาเราก็ทำฟาร์มไม่ได้แก้ได้ด้วยระยะเวลานะครับสติปัญญาและ connection นะฮะหาหนทางไปเดี๋ยวก็เจอวิธีแก้นะครับแล้วก็จะแก้ได้แล้วก็จะไปได้ครับถ้าเห็นผมอยู่อย่างเงี้ยฮะข้างหลังเหมือนโดนหอกปักเต็มไปหมดนะฮะแผลเต็มไปหมดเลยนะฮะอันนี้ก็ฝากเตือนเลยนะฮะเราวางแผนก่อนเพื่อจะกระชับแนวความคิดให้มันไปสู่เป้าหมายนะฮะทำให้มันเสร็จซะก่อนอันนึงเป็นอันอันไปนะครับอันอื่นก็เป็นงานรองไปนะฮะเหมือนก็บอกเหมือนหินในโถแก้วนะฮะดูอันไหนเป็นงานหลักก็ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนงานอื่นเป็นน้ำจิ้มเป็นทรายเป็นน้ำอะไรเป็น กวดเลยก็ค่อยๆเติมมานิดหน่อยนิดหน่อยเอางานหลักเราให้เสร็จก่อนนะฮะนี่คือการจัดสรรเวลาเรามีเวลาเท่ากันนะครับ24 ชั่วโมงเท่ากันเลือกงานที่เป็นคอสู่เป้าหมายเราจริงๆไว้ก่อนนะครับพิจารณาให้ดีถ้าจะผิดแผนก็ต้องมีทางหนีทีไล่ไว้ก่อนนะฮะนี่ต้องระมัดระวังเลยนะครับฝากเตือนเลยครับ สำหรับข้อต่อไปนะครับข้อที่4นะครับเป็นเรื่องของการไม่วางแผนทางการเงินนะครับทำธุรกิจแล้วก็ไม่ได้วางแผนทางการเงินจัดสรรเงินไม่ถูกนะครับอย่างน้อยเราก็ต้องวางแผนทางการเงินสักนิดนึงนะฮะเราต้องแยกให้ชัดนะครับว่าเงินไหนคือเงินธุรกิจเงินไหนคือส่วนของกำไรเงินไหนคือเงินทุนสำรองนะครับผมเจอกับตัวเองเลยฮะคือผมเนี่ยขยายธุรกิจโดยการกู้แบงค์นะครับผมก็ตั้งหลักว่าผมจะกู้แบงค์แล้วก็ใช้เงินแบงค์ในการขยายธุรกิจในการลงทุนในส่วนต่างๆนะครับปรากฏว่าเราอะกู้ผ่านแล้วแหละแต่แบงก์ช้านิดนึงในเรื่องกระบวนการในการเบิกเงินมาจ่ายค่าอาคารสถานที่ในการปลูกสร้างในทำโครงสร้างพื้นฐานนะฮะผมเลยไม่มีตังค์ทำไงดีเราอยากให้มันเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วเราก็เลยไปดึงเอาเงินหมุนเวียนมาครับเงินสำหรับซื้อพันธุ์สัตว์นะครับซื้ออาหารไก่นะเอามาใช้ก่อนยืมก่อนนะเดี๋ยวแบงก์ก็จ่ายปรากฏว่าแบงก์จนแล้วจนรอดก็ไม่จ่ายตังค์สักทีกลายเป็นว่าไอ้ธุรกิจที่ผมมันหมุนแล้วจ่ายตังค์ให้ผมเนี่ยมันเริ่มจะขาดสภาพแล้วผมไม่มีตังค์จ่ายค่าอาหารไก่ ผมไม่มีตังค์ซื้อพันธุ์สัตว์ไม่มีเงินอ่ะธุรกิจมันก็ไม่อยากจะหมุนแล้วกลายเป็นว่าเริ่มขาดสภาพคล่องผมอะลำบากมากเลยเครียดมากเลยมันทำยังไงดีทุกอย่างเลยฮะที่เราไม่เคยต้องแบกหน้าไป ขอร้องเขาอะฮะขอติดค่าไก่ไว้ก่อนครับพี่ขอเลี้ยงไก่ไปสักพักหนึ่งก่อนอันนี้คือจุดสำคัญเลยคือเรื่องการไม่วางแผนทางการเงินหรือว่าไม่มีวินัยในการเงินอ่ะผมก็เคยคุยกับแบงค์เหมือนกันนะครับในจุดตรงนี้นะฮะแบงค์บอกว่าพี่ใช้เงินผิดประเภทแบงค์มองว่าพี่ไม่มีวินัยการเงินการกู้ครั้งต่อๆไปก็เลยยากขึ้นนะฮะเงินทุนกำไรนะครับโปรโมชั่นนะครับแล้วก็เงินที่แบ่งไว้สำรองนะครับแล้วก็เงินสำหรับลงทุนนะครับแต่ละส่วนมีที่มาที่ไปคุณอาจจะเงินสำหรับลงทุนกู้แบงก์มากู้ยืมมานะครับหรือว่าเก็บจากส่วนของกำไรไว้เป็นเงินลงทุนนะครับส่วนกำไรก็คือกำไรแยกไว้ต่างหากไว้คนละบัญชีคือกำไรไว้สิ้นปีไว้ปันผลให้กับหุ้นส่วนนะฮะหรือว่าเอาไว้ใช้จ่ายส่วนตัวนะครับเงินหมุนเวียนก็คือเงินหมุนเวียนนะครับคุณหมุนเวียนอยู่ในเนี้ยมันไม่ไปไหนอยู่แล้วนะฮะใช้เงินที่ถูกประเภทมีวินัยทางด้านการเงินนะครับคุณจะไม่พลาดแน่นอนครับผมฝากเลยฮะฝากเลยแผนทางการเงินนะครับถ้าทำเล็กๆเราก็คิดเองแต่ถ้าเราทำธุรกิจใหญ่ๆเยอะๆเราก็ต้องหา CFO นะครับที่มีความสามารถทางการเงินนะฮะมาไว้เป็นที่ปรึกษาและที่สำคัญคุณเองนะฮะต้องศึกษาเรื่องการเงินด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทำไปเรื่อยๆนะฮะไม่ได้เลยบัญชีก็สำคัญนะครับเรื่องการเงินเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยครับในข้อสุดท้ายเนี่ยครับในเรื่องของจังหวะเวลานะฮะทุกธุรกิจมีจังหวะเวลาที่เหมาะสมของมันนะฮะเราต้องดูอีกทีว่าเราจะทำไปแค่ไหนอย่างสมมติของผมเนี่ยผมทำฟาร์มไก่นะฮะผมเมื่อก่อนอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับมีฟาร์มดั้งเดิมอยู่เงี้ย เราก็มองด้วยว่าเราจะทำไปแค่ไหนเราจะพอแค่นี้อยู่แค่ 300,000 ตัวที่ฉะเชิงเทราหรือว่าเราจะทำมากกว่านี้นะฮะจังหวะเวลานี้เป็นจังหวะที่เหมาะสมสำหรับการขยายไปที่ใหม่หรือยังนะครับหรือถ้าเราช้ากว่านี้จะเป็นยังไงอีก5ปีข้างหน้าเราจะสามารถเลี้ยงไก่ในจุดเดิมที่เราเลี้ยงได้ไหมเราสามารถขยายไปได้ไหมอีก5ปีกรงวัสดุอุปกรณ์เราจะเริ่มพังไหมและเราจะเลี้ยงอยู่แค่ 300,000 หรือเปล่าแล้วถ้าเกิดเราจะขยายเพิ่มเนี่ยที่ใหม่โอเคหรือเปล่าเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมหรือเปล่าจังหวะเวลานั้นเราก็เลยตีกรอบว่าเราจะซื้อที่เท่าไหร่นะครับตอนนั้นเนี่ยราคาที่ไม่แพงแสนกว่าบาทเอง200กว่าไร่ผมก็ซื้อในงบที่ไม่มากเท่าไหร่นะฮะถ้าปัจจุบันเนี่ยไร่ละ 350,000 400,000 นะครับผมซื้อไม่ได้นะฮะจังหวะนั้นเนี่ยเราก็ยังมีแรงยังมีเวลายังมี power นะครับยังมีคนสนับสนุนเยอะนะครับเราก็ทำประชาคมก็ยังง่ายอยู่นะครับเทศบัญญัติก็ยังไม่ได้ฟิกมากมายนะฮะประชาคมก็คือเหมือนกับสาวเสียงในหมู่บ้านก่อนนะครับในชาวบ้านเนี่ยฮะเขามีข้อกังวลอะไรบ้างถ้าเราจะมาตั้งฟาร์มที่นี่นะครับหรือว่าเขาอยากมีอะไรบ้างที่เราจะให้มอบให้เขาได้บ้างนะครับแล้วเขาจะโอเคไหมถ้าเราจะมาตั้งฟาร์มในพื้นที่ที่เขาอยู่นี่ฮะเพราะเขาก็มีข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะทำประชาคมผ่านไปแล้วนะฮะข้อกำหนดชาวบ้านโอเคยกมือคุณสามารถสร้างฟาร์มที่นี่ได้แต่คุณก็ต้องรักษาสัจจะคำมั่นสัญญาที่มอบให้เขาไว้นะครับว่าคุณจะต้องดูแลชุมชนคุณจะต้องไม่กระทบกระเทือนต่อสิ่งแวดล้อมกับชุมชนนะฮะประชาคมนี้จะมีส่วนในการเอาไปขึ้นทะเบียนมาตรฐานฟาร์มด้วยนะครับมีส่วนในการเอาไปขอใบอนุญาตก่อสร้างนะครับใบอนุญาตทำฟาร์มใบอนุญาตใช้อาคารอันนี้มีส่วนด้วยนะครับสำหรับประชาคมนะครับถ้าจังหวะผมช้ากว่านั้นนิดนึงเนี่ยมาทำตอนนี้โอ้ยากมากลำบากมากนะครับทั้งที่ดินทั้งราคาที่ดินทั้งเทศบัญญัติที่มันมีข้อกำหนดมากขึ้นนะครับค่าใช้จ่ายรายทางอีกเยอะมากนะครับแล้วก็ที่เก่ามันก็เริ่มจะทรุดโทรมไม่สามารถจะส่งเงินมาสร้างที่นี่ได้นะฮะมันเป็นจังหวะที่มันต้องดูอะฮะใช่จังหวะมันหรือเปล่าเร็วกว่านั้นมันก็ไม่ได้ช้ากว่านั้นก็ไม่ได้นะฮะเราจะรู้ได้ไงว่าจังหวะนี้เหมาะสมจังหวะนี้ไม่เหมาะสมนะครับ ผมจะบอกไงดีผมพูดว่าพวกนี้มันต้องใช้ความรู้ในองค์กว้างนะครับข้อมูล Database หรือว่าข้อมูลองค์ความรู้ที่มันกว้างมากๆเราจะต้องหมั่นอัปเดตข้อมูลในทุกๆแขนงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลพยากรณ์อากาศข้อมูลเศรษฐกิจโลกข้อมูลเศรษฐกิจในประเทศนะครับข้อมูลเทรนด์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเราต้องศึกษาแล้วเราอยู่ในธุรกิจเกษตรนะครับมีงานประชุมงานสัมมนาที่ไหนก็ไปครับไปฟังไปเกี่ยวข้องไปร่วมสัมมนาไว้นะครับแต่ละอย่างมันจะเป็นองค์ความรู้ทำให้เราสามารถประมวลผลได้ถูกต้องและแม่นยำนะเราจะรู้ว่าจังหวะไหนใช่จังหวะไหนไม่ใช่นะครับเมื่อเรามีข้อมูลเยอะๆนะครับข้อมูลเยอะๆอีกคนที่ทุ่มเทเสียสละเวลาในการเก็บข้อมูลเท่านั้นที่จะรู้ว่าจังหวะไหนใช่จังหวะไหนไม่ใช่ครับฝากเลยครับ ช่วงที่เป็นไข้หวัดนกเนี่ยเรารู้อยู่ดีแต่ว่าไก่มันจะต้องตายหมดทั้งประเทศ จังหวะนั้นนะจริงๆแล้วมันมีจังหวะที่ไข่ไม่มีคนรับประทานเราควรจะซื้อไข่ไปสต็อกไว้เก็บไว้ในโกดังเก็บไว้ในห้องเย็นมากๆเลยนะฮะเพราะหลังจากนั้นผ่านไปเพียงเดือนเดียวเองนะครับไข่จากที่ไม่มีราคาเลยเนี่ยขึ้นไปฟองละ3บาท50 3บาท60 4บาทเลยนะฮะใครที่มองเห็นจังหวะนั้นเนี่ยเก็บไข่ไว้เนี่ยก็สามารถฟื้นได้ทันทีหลังจากขายไข่หมดสต็อกนะฮะอันนั้นคือจังหวะหนึ่งถ้าเรามีองค์ความรู้เรามีข้อมูลพร้อมมากๆเนี่ยได้แน่นอนครับกำไรนะครับนั่นคือเรื่องของจังหวะเวลาครับสำหรับการย้ำเตือน5ข้อมีอะไรบ้างนะครับก็คือเรื่องที่1นะครับอย่าขายเงินเชื่อนะครับจำไว้เลยนะครับเรื่องของเงินเชื่อสำคัญมากถ้าเราไปเริ่มต้นธุรกิจนะ อย่าปล่อยเงินเชื่อครับข้อที่2ครับอย่ายอมขายถูกเพื่อชิงลูกค้านะครับเพราะเราจะได้ลูกค้าที่เป็น price sensitive นะครับส่วนข้อที่3นะครับวางแผนแล้วนะครับอย่าผ่าแผนให้มันมากนะครับข้อที่4ต้องมีแผนทางการเงินนะครับเราเป็นคนรุ่นใหม่แล้วนะฮะเป็นคนทำธุรกิจสมัยใหม่แล้วแผนการเงินสำคัญมากนะครับส่วนข้อที่5นะครับจังหวะเวลา timing นะครับเราจะรู้จังหวะเวลาเมื่อเรามีข้อมูลเรามีองค์ความรู้ที่กว้างมากพอเราจะรู้จังหวะไหนที่เหมาะสมนะครับสุดท้ายนะครับฝากไว้เลยนะครับเรียนรู้นะครับลงมือทำปรับปรุงสำเร็จนะครับอัปเดตข้อมูลสม่ำเสมอครับถ้าคุณอยากจะเป็นนักธุรกิจหรืออยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเกษตรนะครับฝากไว้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทางเพจ Facebook นะครับ TikTok นะครับ YouTube Instagram นะครับที่ช่องราชาไข่ไก่ครับยินดีครับ